แม่เล่นหลายอย่างเลยเนาะ เฮ้ยมีกล้อง แม่ถ่ายวิดีโอเหรอ
ถ่ายวิดีโอไว้ให้ดูไง อุ้ยน่ารักเชียวมานี่แล้วมานี่แล้ว
โย่ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
แม่เองถ่าย
อืม อุ้ย น่ารัก
ค่ะโอโหลอีกทีนึง เงยหน้าหน่อยค่ะ เก่งมาก
สู้กล้องหน้าดูเลยเว้ยเฮ้ย มอสเห็นไหมเห็นไหมมอสเห็นไหม
เห็น ถ่ายวิดีโอเสร็จยัง แม่มีการโพสท่าด้วย
อืม นะเริ่มเบื่อแล้วไปแล้วไปแอคตรงนู้นมั้ง
แม่พอแล้ว
โอ้ยไม่นอนไง มันมาหันตูดให้ด้วย
แม่ก็จะไปไหนอ่ะ สงสัยไปอาบน้ำ
ไปตีลังกาลงมา แล้วหมูมันตีลังกาน่ารักมากเลยลูก <laughs> มันขึ้นไปตีลังกาอีกแล้ว ตัวใหญ่ปะ เจ๋ง เอาวิดีโอไปให้ครูดู เจ๋ง
ไม่ถ่ายวิดีโอมาเลย
ถ่ายแล้ว
ถ่าย ตอนเป็นตีลังกาด้วยเหรอ
อยากไปให้เพื่อนที่โรงเรียนดู
วิดีโอมันเหรอ ไม่ใช่ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโออะ
วิดีโอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่เห็นแล้ว ชอบไหม ตัวใหญ่ปะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก
มันชื่ออะไรตัวเนี้ย
หลินปิง
ฮะ
ปิง
ปิงปิง ใช่เออ
หลินปุง
ไปแม่มอสไปใส่กับลูกหู รอน้องด้วย รอน้องด้วย เหรียญไม่มีเหรอ โอเค อย่าเพิ่งเอาเหรียญนี่ลูก ไม่มีเหรียญก็ใส่นะสองอันกับน้องก็พอแล้ว เฮ้ยทำไมใจปั้มกันจริงวะ เอาใส่ก็ใส่ไป โอเค อ๋อ ทางเข้าเราไม่ได้ถ่าย ปื๊ดนี่